นั่นคือเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ RS Film นะครับ เรื่อง 1880 เพื่อนซีไม่มีซัวมา
ไม่มีซัว ซีกันแน่ๆไม่ซีซัวแล้วจะมาเป็นซีไม่ได้
แน่นอน นั่นแหละครับ วันนี้ดารานำทั้ง 3 ท่านมาร่วมร้องให้เราฟังในรายการ 7749 ภาพยนตร์เรื่องนี้นะสนุกสนานมากเขาว่าอย่างนั้นจะสนุกยังไงนะครับ
อ่าฮะ ครับ
เห็นว่ามีเทคนิคแต่งหน้า
โอ้โหนี่
โอ้เทียบเท่าฮอลลีวูดเลย
เป็นล้านฮะเฉพาะแต่งหน้าคุณเอนี่ได้ข่าวว่า 2-3 ล้านนู่นน่ะ
2-3 ล้าน
ใช่
แล้วครับจะจริงเท็จยังไงเดี๋ยวนี้เราคุยกับดารานำทั้ง 3 ท่านครับขอต้อนรับคุณเออนันต์บุญนาคคุณโบปรารถนาองค์ชัยศักดิ์และคุณออยธนาสุทธิกมลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญนั่งเลยครับนั่งเลยครับ มาเลยครับนั่งมา ขอบคุณมากครับวันนี้ทั้ง 3 ท่านให้เกียรติรายการเรานะครับเพลงเมื่อสักครู่ชื่อเพลงอะไร
เพลง
เพื่อนแท้
เพื่อนแท้ครับ
เพื่อนแท้นี่คือเพลงประกอบภาพยนตร์เลยนะครับเป็นครั้งแรกที่ร้องร่วมกันทั้ง
ครับ ฮะ
3 ท่านนะครับน้องโบเป็นไงครับร้องยากไหมครับร้องร่วมกับพี่ๆเขา
ยากค่ะเขาพู
ยากตรงไหน
ดช้าแล้วเขาเสียงต่ำ
อะไรหายใจนิดหน่อยยาก
อ๋อ
ร้องเพลงหายใจเยอะไม่นิดหน่อยนะถามพี่เอกับน้องออยดีกว่าเป็นไงครับน้องโบร้องเพลงเป็นไงออย
ก็ สำหรับมือใหม่แล้วโอเคครับ
มือใหม่แล้วโอเคเลย
ก็คงต้องฝึกหน่อยนะครับถ้าอยากจะเป็นนักร้องจริงๆก็ต้องไปเรียนไปฝึกมาอีกนิด
คุณเอว่าไงครับ
ใช่
นึงว่าตอนนี้เสียงค่อนข้างจะมันแตกๆหรือว่าเขาจะบอกว่าแตกเนื้อสาวแล้วเสียงมันจะแตกไหม
ต้องดำน้ำแล้วตะโกน
อ๋อ
แล้วมันแตกเนื้อหนุ่มก็เสียงจะแตกไหม
พอบอกเป็นสาวเนี่ยคือจะชอบยิ้มแก้มปี
เอาละครับมาเรื่องภาพยนตร์บ้าง 1880 เรื่องนี้เรื่องเป็นยังไงครับคุณเอฮะ
ครับ ก็เป็นเรื่องของปู่กับหลานนะครับเป็นเรื่องครอบครัวนะครับจริงๆก็คือปู่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้งอนเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนะครับก็ทะเลาะกับพ่อของพระเอกก็หนีไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็กลับมาไปพาหลานไปเที่ยวไปแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นในขณะที่ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 80นี่คืออายุ 80 18 คืออายุ 18 นั่นคือคุณเอเล่นเป็นคนอายุ80
อายุ 80 ครับ 18ก็คือฮะ ออย 80 ครับผมคือในเรื่องนี้มันจะมีทั้งหมด3วัยครับมันจะมีตอนประมาณ30ตอน
ครับ
50มาตอน80มันจะแต่งทั้งหมด 3
โอ้ 3ช่วงอายุเป็นไงครับแต่ละช่วงยากกว่าบทบาทอื่นๆที่เคยเล่นไหมฮะ
ครับ ไอ้เรื่องยากมันไม่เท่าไหร่นะครับคือมันก็พอทำได้นะครับแต่ว่ามันจะยากของเรื่องการแต่งหน้าอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเหนื่อยที่สุดในชีวิตตั้งแต่การทำงานมาผมเหนื่อยมากอย่างเรื่องแต่งหน้าเนี่ยนะครับผมก็จะต้อง
นั่น
ตื่นตั้งแต่ตี 3นะครับตื่นตั้งแต่ตี 3แล้วก็แต่งไปจนถึง7 โมงเช้าเสร็จก็ไปถ่ายกันตามทะเลแล้วก็ไปยืนตามทะเลแล้วก็ยืนทั้งวันจน6 โมงทุ่มหนึ่งถึงจะมาล้างหน้าออก
ทะเลจะร้อนมากนะ
ล้างหน้าออกนี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะเพื่อเอาหน้ากากแล้วเสร็จแล้วต้องไปนั่งเข้าห้องน้ำนี่ล้างตัวเองเอากาวออกเพราะว่าเขาจะเวลาใส่โบแคปใส่หน้ากากก็ต้องมา airbrush พ่นผมทั้งหัวเนี่ย พ่นเข้าไปในรูหูเนี่ยอะไรพ่นหมดเลย
สีเสืออะไรเข้าไปในหูหมด
สีมันก็เข้าไปครับเวลานั้นก็คือเวลาล้างมันจะโอ้โหทรมานมากอยู่ในนั้นก็
เมื่อสักครู่บอกตื่นตี 3แต่งไปเสร็จ7 โมงนี่
ตีสามนี่ต้องคือตีสามนี่ไปนั่งรอให้เขาเชือดแล้ว
อ่ะ
เพราะว่าผมเวลาแต่งเนี่ยจะกระดุกกระดิกอะไรไม่ได้เลยต้องนั่งอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
โอ้โห
มันต้องนิ่งจริงๆเพราะว่าไม่งั้นบล็อกหน้าที่เขาทำมาเนี่ยมันจะไม่พอดีนะครับมันจะเหลื่อมตาอาจจะเป็นอย่างนี้ไปอะไรไปอย่างเงี้ยปากเบี้ยวอะไรเงี้ยก็ต้องนิ่งๆ5
ครับ
ชั่วโมงแล้วนั่งอย่างเงี้ยฝรั่งชมเลยนะครับ
ว่า
เป็นควาย เพราะว่าอดทนมาก
อดทน
ฝรั่งก็จะชมเอ้ยูควาย
มันคือเปรียบให้ฟังนะเขาบอกว่าถ้าเป็นของฝรั่งเองเนี่ยถ้าเป็นนักแสดงฝรั่งเขาจะมีหยุดเมื่อแต่งไปได้
ไปควายทางอื่นโน่น
ฮะ
ชั่วโมงนึงเขาจะขอหยุดพักทานน้ำทานอะไรก่อนแต่ผมนั่งแบบยาวเลยทีเดียวเพราะว่า
ครับ
ไปพักเนี่ยมันก็ต้องกลับมาอีกเลยก็ลุยไปเลยทีเดียวอย่างเงี้ยอยากให้เสร็จครับเพราะว่าทั้งเรื่องนี้30
อยากให้เสร็จเร็วๆ
กว่าครั้งนี่ก็ หืดขึ้นคอมาก
ฝรั่งที่ว่านี่คือจากฮอลลีวูดเลยใช่ไหมครับ
ครับมาจากอังกฤษนะครับ
จากอังกฤษนะฮะ
ครับผมมาจากอังกฤษ
เขาผ่านงานอะไรมาบ้างครับ
ก็ หลายเรื่องครับหลายเรื่อง
เขาผ่านหลายงานแต่ทำเรื่องแต่งหน้าในงานเดียวฮะ
ก็ทำเริ่มเลยเมื่อก่อนเขาทำ Star Wars ด้วยครับเมื่อก่อน
โอ้โห Star Wars
ช่วยทำ Star Wars ทำ อะไรก็อายุก็มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เขามากับแฟนเขาสองคน
ครับนั่นคือบทบาทของคุณเอนะครับเล่นเป็น3ช่วงอายุด้วยกันแล้วก็มีการแต่งหน้ามากมายเหลือเกินต้องรอไปพิสูจน์กันมาทางพระเอกนางเอกบ้างนะครับถามนางเอกก่อนดีกว่าบทในเรื่องนี้นี่ต้องเตรียมตัวมากไหมครับน้องโบ
ก็มีคุยกับนเรียวผู้กำกับเนี่ยค่ะก็คือเป็นช่วงที่คุยกันกับนักแสดงทุกคน
ครับ ฮะ
ก็ใช้เวลาช่วงตรงนั้นนะ
ในเรื่องนี้ฉากไหนบทไหนยากที่สุดครับ
ก็เหมือนกันหมด แต่คงจะเป็นตอนที่ผ่านไปยากเพราะหลายเทคเงี้ย
หลายเทค
ว่าเขินพี่อ้อย
เขินเหรอ ไปทำอะไรให้น้องเขิน
มัน
มันบทมันต้อง
จะหัวเราะ
แย่ให้หัวเราะหรือไง
ไม่ใช่คือ
จะได้ขำมันเองอะฮะ
บทมันต้องมีหอมแก้มหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะมัน ต้องนั่งตักอะไรเงี้ย
อ๋อนั่งตักเขินต้องนั่งตักกับหอมแก้มไม่ต้องเขินหรอกนะอีกหน่อยก็ชิน
หอมแก้ม
เดี๋ยว แล้วนั่งจากหอมแก้มนี่กี่เทคยิ่งเขินยิ่งชอบใจใหญ่เลยสิ
แต่มันดีที่ว่าพอเปลี่ยนมุมก็ใช้หลอกเอาเงี้ยค่ะ
หลอกหอมไม่โดนว่างั้น
ใช่ก็มีที่โดนจริงก็ไม่
และ
ยังไงเนี่ยช่วยอธิบายภาษามือยังไงปี
แล้วตอนที่ออยให้กินขี้มูกนี่เขินไหม
มีด้วยเหรอ จริงเหรอ
แต่มันเป็นฉากฝันนะครับคือพระเอกเขาจะฝันว่านางเอกมาถึงก็นั่งตักเขาพระเอกก็เลย
อ๋อ
ทะลักโอจริง กิน
กิน
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นฝันแบบในหนังกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
อ๋อตกมีใช่ไหมฮะให้อ้าวฟุกอีก
มี
โอ้นี่คุณทางเดียวกับผู้กำกับเรื่องนี้เลยมุกเดียวกัน
อ๋อไม่ ผมไปดูมาแล้ว
แต่ว่าถ้าคุณควักให้น้องๆเขาทานเนี่ยจะประมาณก้อนขนาดนี้
อ๋อ
ก้อนของคุณใหญ่มากรูจมูก
หนูดูมาแล้วเป็นไงบ้าง
คน อะไรนะครับ
ดูมาแล้วเป็นไงบ้าง
ปวดหัวใจเหลือเกิน
คุณแอบไปดูมาแล้ว
ไปดูมาแล้ว
มาหนีไปดูไม่ยักชวนบ้างแล้วอย่างน้องโบนี่ตื่นกี่โมงครับพี่เอเขาตื่นตี 3 ช่วงนั้น
ก็ ถ้าเป็นคิวเช้า 6-7 โมงอะค่ะ
ตื่นมาก็เห็นพี่เอเขาแต่งหน้าเสร็จแล้ว
ใช่เสร็จแล้ว
เห็นเป็นคนแก่ไปแล้ว
เป็นคนแก่ไปแล้ว
ค่ะ
มาทางออยบ้างพระเอกทั้งเรื่องนี้ชอบฉากไหนที่สุด นั่งตักแล้วหอมแก้ม
อืม <laughs> ทั้งเรื่องเลยนะฮะชอบฉากที่พี่เอให้แหวน พี่รัชนกครับ
ฉากนั้นไม่มีเราเนี่ยมีไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มี เอาไปชอบที่คนอื่นเขาเล่นไม่ชอบที่ตัวเองเล่นเลย
หมายถึง จะชอบที่ตัวเองเล่นด้วยแต่ชอบที่พี่เอเล่นมากกว่า ดูแบบ ซึ้งดีฮะ
อะไรอะไรเขาก็คุณตลอดเลยนะเคยมาเขาบอกฮีโร่กับคุณ
นะ
ชอบคุณนี่ในหนังยังชอบที่คุณเล่นเลย
จริงๆแล้วบอกความจริงกับพี่เลยออยว่าเราเป็นอะไรกัน
โอ้ย
อย่านะมายุ่งจะตบให้
ไปใหญ่
เขาไปดูหนังมาด้วยกันนี่ยะ
อยากคุณนี่ยิ่งใส่ตุ้มหูข้างขวาอยู่ด้วยผมให้จริงๆเลย
ไม่แต่คุณน่ะนั่งซ้ายเขาว่านั่งขวา
อ๋อไม่เป็นไรงั้นยกเครดิตให้เขา
เดี๋ยวออยขยายความนิดหนึ่งชอบฉากนั้นชอบตรงไหน
จะเป็นฉากที่พี่เอจะต้องตอนนั้นพี่เอยังเป็นหนุ่มอยู่นะฮะยัง
ครับ
ตอนนี้ก็หนุ่ม
ในหนังฮะในหนังจะแบบประมาณ30ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
จะให้แหวนนางเอกนะครับ
จะขอแต่งงาน
จะขอแต่งงานจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าพูดมากแล้วแต่ว่า จะให้ดีไม่จะให้ดีแล้วควักแหวนมาแล้วแต่ว่าอีกคนมาให้ตัดหน้าไปแล้วก็
จ่อยเลย
จ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบใจตรงที่เขา
แต่ชอบ สีหน้าอะไรเงี้ยเล่นแบบดีมากชอบ
ชีวิตจริงเคยมีประสบการณ์คล้ายๆอย่างนั้นไหมฮะ
ยังไม่เคยขอใครแต่งงาน
โอ้ แล้วไปรอดไป
ไม่เคยขอใครแต่งงานเพราะมีพี่เออยู่แล้ว
คุณก็พูดไปเดี๋ยวชาวบ้านเขาเข้าใจงั้นหมด
นี่ ถ้าให้ออยชวนคนมาดูหนังเรื่องนี้จะพูดว่าไงชวนให้มาดูฉากไหนฉากนี้เลยหรือเปล่า
ถ้าสำหรับออยชอบฉากนี้แต่คนอื่นนี่จะไม่รู้นะว่าชอบฉากไหนถ้าชวนก็คงจะให้ดูทั้งเรื่องมากกว่า
ครับ ตั้งเรื่องเลยครับ
เขาดูรวมๆแล้วก็แล้วแต่บางคนจะชอบฉากนู้นฉากนี้นะ
ก็เลือกชอบกันนะครับน้องโบครับจะชวนคนมาดูตรงไหนครับ
ก็เวลาเราทำงานมีความสุขค่ะในกองถ่ายคือจะทำงานมีความสุขกันก็อยากให้คนดูได้มารับความรู้สึกเดียวกันคือดูหนังไปแล้วมีความสุขกับหนังที่ได้ดูค่ะ
ครับแน่นอนครับสุดท้ายครับคุณเออาวุโสที่สุดครับจะฝากอะไรกับแฟนๆครับ
อาวุโสที่สุด
ก็คงอยากมาให้ชมกันนะครับเพราะหนังเรื่องนี้นอกจากว่าจะให้ความสนุกสนานแล้วก็ยังให้สาระบางอย่างครับระหว่างเรื่องของครอบครัวอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของความรักในครอบครัวความผูกพันกันจะโกรธจะอะไรกันยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายเราก็ครอบครัวเดียวกัน นะครับก็ค่อนข้างจะให้สาระพอสมควรให้สนุกด้วยสาระด้วย
ครับก็เรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ลงทุนอย่างมากนะครับ RS Film นั่นแน่นอนอยู่แล้ว นี่เป็นเกร็ดส่วนหนึ่งที่คุณเอมาคุยให้ฟังเรื่องแต่งหน้านั่นก็โอ้โห ใช้ความเพียรพยายามมากขนาดนี้ แล้วเป็นหนังที่สนุกมีสาระเรื่องครอบครัวด้วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกันให้แฟนๆมาดูกันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง 3 ท่านครับคุณอนันต์บุญนาคนะครับน้องโบปรารถนาองค์ชัยศักดิ์และคุณออยธนาสุทธิกมลขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รายการ 7749 วันนี้คงจะต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แต่วันนี้เราจะปิดท้ายด้วยเพลงเพราะๆนะครับจากน้องออยและน้องโบนะครับ เพลงจาก 1880 เพื่อนซีไม่มีซัว เดี๋ยวจะร้องให้เราฟังเป็นการล่ำลากันสำหรับคืนนี้ เราพบกับ 7749 ได้ใหม่วันพฤหัสบดีหน้านะครับสำรวยสวยจริงนะครับ มาแน่พฤหัสหน้าเจอกันครับ วันนี้ผมและคุณหนูลาเพียงเท่านี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ